สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วน ทักทายสบายดีเนาะทุกท่าน ในมื้อนี้พัดก็บ่ได้มีคลิปอีหยัง หรือว่าบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปทางใดมาให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะ มีแต่สิมานั่งเว้าเรื่องปัญหาชีวิต หรือว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจสังคมอยู่ที่บ้านเมืองของพัดนี่แหละ สู่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านได้ฟังเนาะ ซึ่งในตอนนี้ลูกสาวของพัดกะกำลังนอนหลับอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่เนาะพี่น้อง นางกำลังนอนหลับอยู่ในตอนนี้ ขอเวลามานั่งเฮ็ดคลิปจักหน่อยเนาะ ในคลิปนี้ถามว่ามีเนื้อหาสาระอีหยังบ่เนาะ บ่ได้มีเลยพี่น้อง มีแต่ความเศร้าใจ แล้วก็ความท้อแท้ แล้วก็ความอุกอั่งใจเนาะ ในการใช้ชีวิตของพัดในปัจจุบันนี้ อุกอั่งใจคือหยัง คือจั่งที่ทุกท่านฮู้ดีนะ ตอนนี้ประเทศที่พัดอยู่ ประเทศ สปป ลาวเนาะ บ้านเกิดเมืองนอนของพัดนี่กำลังประสบกับปัญหาเงินเฟ้ออย่างหนักนี่ท่านผู้ชม เว้าแล้วก็กอดหัวเข่านั่งเว้าพร้อมนะ ตอนนี้ประสบปัญหาเงินเฟ้ออย่างหนัก ก็คือแต่สมัยก่อนเนาะ ไผๆก็ฮู้กันดีเนาะว่าเงินกีบนี่นะ แต่ก่อนหั้น 1,000 บาทนะ 250,000 กีบเนาะ ขอเล่าไปก่อน บางคนเพิ่นอาจสิบ่ฮู้หรือว่าลืมเนาะ แต่เก่า 1,000 บาทนี่ 250,000 กีบพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้เรทนอกเนาะ ที่ขึ้นในเฟซบุ๊ก ในสื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้นั้น 1,000 บาท 690,000 กีบท่านผู้ชม พัดน่ะนั่งจับหัวเข่าเลยเนาะ บ่ฮู้สิไปแนวใดต่อพี่น้อง คิดในใจกะ โอ้ คิดจะกลับไปทำงานไทยพู้นแหละตอนนี้เนาะ คือจั่งช่วงหลังๆที่พัดเคยลงคลิปไปหั้น พัดเฮ็ดเตาถ่านนะท่านผู้ชม เฮ็ดเตาถ่านเนาะ เอาออกเทื่อหนึ่งได้ประมาณ 100 เป่าเนาะ ถ้ามันบ่ล่มหรือว่าบ่มีความเสียหาย เอาไปขาย บัดนี้ไปขายหั้นกระสอบหนึ่ง 18,000 หา 20,000 กีบ ก็ลองคิดเบิ่ง ตอนนี้หั้น 20,000 กีบหั้นมันได้จักบาทพี่น้อง เอาไปซื้อเครื่องผัด เครื่องผัดแพง บัดนี้ราคาสินค้าแบบพุ่งขึ้นแบบ โอ้โห เต็มที่เลย เดี๋ยวจบคลิปนี้พัดสิออกไปถ่ายเครื่องขายอยู่ฮ้านของแม่พัดเนาะ อยู่เฮือนของพัดนี่แหละ ว่าราคาเท่าใดแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ก็สิเล่าปัญหาให้ฟังก่อน ตอนนี้บ่ฮู้ว่าพัดเป็นคนเดียวหรือบ่เนาะพี่น้อง ที่วิตกกังวลแล้วก็ย้านกลัวเกี่ยวกับเงินเฟ้อเนาะ เฮาควรสิวิตกกังวลบ่ หรือว่าเฮาสิใช้ชีวิตอยู่ปกติเนาะ พัดนั้นคิดวิตกกังวลได้หา สิเล่าเปิดแปนให้ทุกท่านได้ฟังเลยมื้อนี้นะ แต่สมัยก่อนพัดไปทำงานไทยเมื่อ 7 ปีก่อนนะ ขอเล่าย้อนกลับไปเนาะพี่น้อง ถึงเรื่องนี้ที่พัดจุกในใจตอนนี้ที่อุกอั่งอยู่หั้นนะ ตอนนั้นพัดไปทำงานไทยเมื่อ 7 ปีก่อนหั้นนะ พัดเก็บหอมรอมริบเนาะ ประหยัดอดออม เงินเดือนตอนนั้นประมาณ 9,000 บาทเนาะ พัดก็เก็บเงินได้ ถอนเงินได้ประมาณ 200,000 บาท อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้อง พัดเล่าเรื่องจริง ปัญหาชีวิตจริงๆ ให้ทุกท่านได้ฟังเนาะมื้อนี้เนาะ คือมันจุกในใจแล้วบ่ฮู้สิเล่าปันผู้ใดฟังหั้นนะท่านผู้ชม ผู้อื่นเขาก็บ่ได้อุกอั่งคือเฮาเนาะ เวลากลับบ้านมาพัดกะเอาเงินจำนวนนี้เอามาฝากธนาคารที่ประเทศลาวเนาะพี่น้อง ในสมัยนั้นนะ 1,000 บาท 230,000 กีบ เอามาแล้วพัดก็เอาไปฝากไว้เป็นรายปีอยู่ที่ธนาคารลาวเนาะพี่น้อง แล้วเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินกีบ 1,000 บาท 230,000 กีบเนาะ ตอนนั้น 200,000 บาทกะเท่ากับว่า 40 ปลายล้านกีบเนาะพี่น้อง พัดก็เอาไปฝาก 46 ล้านกีบ ตอนหั้น 200,000 บาทเนาะ แล้วพัดก็ฝากมาเรื่อยๆ พี่น้อง ตั้งแต่ 7 ปีก่อนจนฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ได้ถอนเทื่อเนาะ ปะไว้ในนั้น เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีความจำเป็นอีหยังสิเอามันออกมาหั้นนะ เฮาก็ดีใจว่าเฮาฝากกินดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พอมาฮอดปีนี้พี่น้อง ปีที่ 7 เนาะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปท่านผู้ชม เงินจำนวน 200,000 บาทของพัดในมื้อนั้น พอเอาเงินกีบหั้นนะ เงินกีบเนาะ เอามาแลกเป็น คืนเป็นเงินบาทนะ มันบ่ได้ได้เด้บัดนี้ 200,000 หั้น มันบ่ฮอดแสนบาทท่านผู้ชม เงินจำนวน 43 ล้านในมื้อหั้นนะ บวกดอกเบี้ยมาอีก 7 ปีนี่นะ เอามาบวกลบคูณหาร เบิ่งอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบัน 690,000 กีบ มันบ่ได้ได้ฮอดแสนบาทเลยท่านผู้ชม เอาง่ายๆ มันได้ประมาณ 80,000 เนาะ ตอนนี้พัดไล่เบิ่งคร่าวๆ หั้นนะ ผู้อื่นเขาละมีแต่ฝากเงินหั้นได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอาง่ายๆ นะ พัดนี่หั้นฝากมา 7 ปีนะพี่น้อง เงินลดลงไปแสนปลายบาทเนาะ ตอนนี้พัดก็คิดหนักพี่น้อง คือเอาง่ายๆ ว่าเราอยากสิฮ้องไห้ไปแหละพี่น้อง มันแบบเสียเหื่อเสียแฮงที่เฮาหามาแล้วเฮาก็คาดหวังว่าเฮาออกมาเฮาสิแลกเป็นเงินบาทเพื่อไปซื้อหั้นซื้อนี่ หรือว่าไปอีหยังก็แล้วแต่เนาะ มูลค่าของมันถ้าเป็นเงินบาทหั้นนะ คือมันได้แค่ 80,000 น่ะ หาเงินมาตอนนั้น 200,000 เนาะ ตอนนี้เหลือ 80,000 ปลายบาท เฮ็ดเจ้าสิบ่ให้ข้อยอุกใจเด้ เฮ็ดเจ้า แล้วข้อยควรเฮ็ดแนวใดกับเงินที่อยู่ในบัญชีหั้น ตอนนี้คิดหนักเลยว่าสิเอาออกมาจากบัญชีแล้ว เอามาซื้อคำไว้บ่ หรือว่าสิเอามาแลกเป็นเงินบาทไว้บ่ แลกเป็นเงินบาท เรทมันพัดสูงเนาะ สมมุติ 700,000 ซะไป บาทเอากีบหั้นนะ ตามสื่อสังคมออนไลน์ 670 690 นี่นะพี่น้อง บาทเฮาเอากีบไปแลกบาท เขาบ่ปล่อยบาทได้บัดนี้ เขาบ่ปล่อยบาทให้เจ้า เขาฮอดบ่เอาซ้ำนะ เอาเงินกีบไปแลกเงินบาทหั้นนะ บางบ่อนหั้นนะ สำหรับบางบ่อนเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ย สิไปอุกไปอั่งไปสังเด มีเงินด้ามซ้ำหั่น เขามีหลายกว่าหั่น เขาก็ยังบ่เห็นอุกเห็นอั่ง โอ้ย บ่อุกบ่อั่งเนาะ เจ้าสิเป็นคือข้อยติ ข้อยไปหาเงินมาแต่ก่อน200,000 บาท เอามาฝาก ตอนนี้เพิ่นเหลือ 80,000 ปลายบาท โอ้ สมมุติเจ้ามีความจำเป็นต้องใช้จำนวน 200,000 บาทเด เจ้าเผาออกมาก็ได้แต่ 80,000 ปลายบาท เจ้าสิบ่อุกอั่งบ่เนาะ ไผสิว่าไก่ตื่นตูมก็ซ่างดอกพัดน่ะพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อวานมื้อซืนนี่ก็เห็นกับเจ้าแชร์มาคือจังโพสต์นี้เนาะ บางคนก็เอามาลงว่าเงินสิลง 250,000 กีบต่อ 1,000 บาท เพิ่นจะมีคำสั่งอีหยังออกมา พี่น้องพัดอ่านบ่หมดเนาะ มันยาวๆ ไผอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กของที่เพิ่นแชร์มานี่เนาะ เป็นคำสั่งออกมาจากรัฐบาลพี่น้องเอ้ย พัดอ่านแล้วก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ เป็นหยังยังมีความหวัง หวังว่าเงินจำนวนหั่นน่ะ อยากให้มันมีค่าเป็นเงินบาทน่ะสูงขึ้นจาก 80,000 ปลายบาทหั้นน่ะ แหน่จักหน้อยหั้นน่ะ พอถอนออกมาแล้วไปแลกเงินบาทหั้นน่ะ สิได้มาจำนวนเก่าก็ยังดีหั้นน่ะ บ่ลุบทุนพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้พัดแบบกลุ้มใจเลยเนาะ บ่ได้ค้าได้ขายอิหยัง คู่มื้อนี่กะหาอยู่หากินไปตามบ้านตามเมืองพี่น้อง เลี้ยงลูกเนาะ สิมีหยังก็พอแต่ได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง ไปมื้อๆ วันๆ เนาะ ไคแน่แต่เฮือนบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ ท่านผู้ชมเอ้ย หาอยู่หากินไป ประมาณนี้เนาะ ปัญหาที่พัดสิเว้าให้ฟังก็ได้ อุกอ่างใจหั้นล่ะพี่น้อง มีหยังกะมาลงโซเชียลนี่กะ ถามว่าสิเกิดดราม่าบ่ ก็เชิญดราม่าตามสบายเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้ประเทศลาวนี่เกินคำว่าดราม่าไปแล้วเนาะท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลยในสื่อสังคมออนไลน์ ในโลกโซเชียล ในข่าวเนาะ ไผก็ออกข่าวกันทั้งนั้น เห็นพัดเว้าคือจั่งในคลิปนี้แล้ว ว่าพัดปั่นป่วนนู่นนั่นนี่บ่เนาะ พัดบ่ได้แคร์นะท่านผู้ชม เพราะว่าพัดเว้าเรื่องจริงอันนี้นะ พัดก็ฝากเงินมาเป็นแนวนี้ ถ้าคนอื่นนะที่ฝากเงินกีบอยู่แล้ว คือจั่งพ่อพัดนี่เงินเดือนของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ฝากเป็นเงินกีบอยู่แล้วนี่ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็อาหารบ่เป็นหยัง บ่ลุบ แต่ข้อยเป็นเงินบาทมาแลกเป็นเงินกีบแต่เก่านี่นะ มันแบบบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดเนาะ กะถ้าเบิ่งพี่น้อง เห็นคือจั่งแจ้งการที่พัดเอาลงหั้นแหละเนาะ ที่เพิ่นเว้าว่า เรทเงินสิลงในประมาณอาทิตย์หน้านี่ สิลง 250,000 กีบ มันแม่นความปั่นป่วน มันแม่นเรื่องจริง หรือว่ามันแม่นอีหยัง เพิ่นสิสกัดกั้นปัญหาเงินเฟ้อได้หรือบ่ กะได้แต่ภาวนาเนาะพัดในตอนนี้ แล้วพัดก็เลื่อนไปในเฟซบุ๊กเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเนาะพี่น้อง ก็เห็นว่ามีคนลาวนี่ข้ามไปทำงานไทยนี่หลายคนอีหลีเนาะ เว้าอีหลี เห็นเด็กน้อยอยู่บ้านคู่มื้อนี่นะ เห็นหน้าแวบๆ นี่เขาหายไปแล้วนี่ ถามหายไปไส โอ้ ไปทำงานไทยแล้วอยู่เห็นอยู่บ้าน เบิ่งปัญหาแหมพี่น้อง คนลาวสิเอิ้นว่าปัญหาย่อท้อเนาะ เบิ่งแหม เขาจนบ่อยู่ฮอดประเทศเจ้าของแล้ว เขาจนหนีไปทำงานประเทศไทยหมดละพี่น้อง ก็หนีไปย้อนหยัง สมมุติไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาเนาะ เด็กน้อยแถวบ้านข้อยนี่ บ่ได้เจาะจงชื่อไผเนาะพี่น้อง เด็กน้อยอ้อมแอ้มบริเวณนี้ไปเฮ็ดงานอยู่ฮ้านเวียดเนาะ ไปรับจ้างขายเครื่องนำฮ้านเวียดฮ้านจีน เงินเดือนล้านปลายกีบ มันตกอยู่ประมาณ 1,000 ปลายบาทเนาะพี่น้อง มันสิได้พอกินติหมดเดือน ถามแน่ ค่าใช้จ่าย เครื่องของ ค่าครองชีพแพงปานนี้ ผู้ที่บ่ไปหั้นพัดว่าเขาอาจสิมีความจำเป็นเด้ ถ้าเขาบ่มีความจำเป็นหยังนี่ เขาไปทำงานประเทศไทยพุ้นละ ขั้นต่ำมันก็ได้เงินเดือน 9,000 อยู่แล้วนะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าเชิญชวนให้ไผไปทำงานไทยเนาะ แต่ว่ามันได้เงินหลายกว่าอีหลีเด้ ตามที่พัดไปมาแล้วเด้ ประมาณนี้ แล้วบางคนก็ดราม่าว่า โอ้ย ไปแคร์ไปสนเฮ็ดหยัง บางคนผู้เพิ่นมีแน่กะ เพิ่นก็เฉยๆ อยู่ดอกเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นมีเงินบาทเงินดอลลาร์หลาย เพิ่นก็เฉยๆ อยู่ดอก มีคำหลายหั้นนะ จูมีเงินกีบหลายๆ นี่เดือดร้อนแล้ว เบิ่งข่าวผัดออกมาคู่มื้ออันดับ 3 ของโลกเนาะ แม่นไผสิไปบ่อุกบ่อั่งเนาะพี่น้อง เว้าอีหลี คู่มื้อนี้อุกอั่งแฮง โอ้ ลูกตื่น ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ลูกตื่นแล้ว เดี๋ยวพัดสิออกไปถ่ายสินค้าอยู่หน้าบ้าน ให้ทุกคนได้เบิ่ง เรื่องที่พัดอัดอั้นใจกะมีประมาณหั้นล่ะพี่น้อง หลักๆ นะ อุกอั่งนำเงินฝากแต่เก่านะ 200,000 บาทนะ เหลือตอนนี้ 80,000 ปลายบาท ถ้ามาแลกเป็นเงินบาทคืนหั้นนะ ประมาณนี้ ไป เฮาออกไปเบิ่งสินค้าอยู่หน้าบ้าน บ่อนหั้นแต่เก่าพัดก็ขายเฝอเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่มีฮ้านเฝอแล้ว อันนี้สินค้าอยู่ในฮ้านของแม่พัด โอ้ เพื่อรถสิกายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ ไปเบิ่งทางก่อน ก่อนสิเบิ่งสินค้าก็ได้ไป อันนี้หนทางอยู่หน้าบ้าน ทางก็สิเป็นทางขนสินค้าของเวียดของจีนหมดล่ะพี่น้อง สิคนลาวก็สิบ่ได้ใช้แล้วเนาะ นี่มาเบิ่งสินค้าอยู่ที่ฮ้าน เอาที่เป็นสินค้าไทยเนาะ สินค้าที่นำเข้า ยำยำจัมโบ้ หมี่ไวไว ยำยำสุกี้ เอาไง ในฝูงหมี่มาม่านี่หั้นห่อละ 4,000 กีบเนาะท่านผู้ชม แต่เก่าหั้น 2,000 เนาะ เบิ่งหยังอีกวะ ที่เป็นสินค้าไทย อันนี้แฟนต้า โอ้ แฟนต้านี่กะมีตัวหนังสือลาวแล้ว อันนี้ 12,000 กีบพี่น้องเอ้ย แต่เก่า 7,000 เอา เบิ่งแฟบ แฟบแต่เก่า 3,000 ตอนนี้ 6,000 อ๋อ กะทิชาวเกาะ 15,000 แล้วเด้อ นั่น แต่เก่า <laughs> 8,000 ตอนพัดขายเฝอเนาะ ตอนนี้ 15,000 เอา กะปิดี กะปิดี แต่เก่าหั้น 4,000 กีบ ตอนนี้ 8,000 ปาติโท ปลากระป๋องสามแม่ครัวอยู่คู่ครัวไทย แต่เก่าหั้น 7,000 กีบ ตอนนี้ 15,000 น้ำปลาแดกแม่บุญล้ำ แต่เก่าหั้น 7,000 เดี๋ยวนี้ขึ้นมา 10,000 ยังไคแน่เนาะ พอได้อยู่ได้กินใส่ตำมะฮุ่งพี่น้อง เอา อายิโนโมโตะ สินค้าขายดีที่สุดในห้าง <laughs> ผง 250 กรัมหั้น แต่เก่าหั้น 10,000 กีบเนาะ ตอนนี้ 17 ราชาชูรสก็เช่นเดียวกัน บลาบลาเนาะพี่น้อง ขนมข้างในนี้ ขนมข้างใน ขนมขบเคี้ยว อันนี้ขนมไทยหมดเลย แต่เก่าเพิ่นก็เขียน 2,000 กีบพุ้นนะ เขียนราคาไว้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ห่อละ 4,000 กีบหมดเนาะ ขนมอันนี้เนาะ อยู่ประเทศไทยเด้หลาย ห่อละ 5 บาท กินจนว่าพุงกางเนาะ ปากเลิกเลย ก็สิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม ลูกไห้แล้ว สิเข้าไปเอาลูกก่อนนะพี่น้อง ตอนนี้กับเบบีของพัดก็ได้ตื่นแล้วเนาะ ถ่ายสินค้าก็ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำนะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้กับเรื่องที่สิมาเล่าให้ฟังก็อุกอั่งใจเนาะ ถ้าท่านใดฮับฟังและสิสมน้ำหน้าก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ หรือสิด่าก็บ่ได้ว่าหยังอีกเช่นเดียวกัน ขอแค่ได้ระบายเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน แล้วก็บ่ได้เว้าให้ไผเนาะ อันนี้พัดก็มาเว้าปัญหาทุกข์ในใจ ลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ถามว่าปั่นป่วนบ่ บ่เนาะพี่น้อง คืออยากเว้าแน่นะ เฮาก็ได้อุกอั่งในใจนะท่านผู้ชม ในคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปพัด ซึ่งให้สาระพี่น้อง บ่ได้มีสาระคดีหยังเนาะ บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง กะขาวลูกพี่น้อง กะมาเว้าปัญหาอุกอั่งใจ นั่งเลี้ยงลูกไปนำ คิดไปนำแหละพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอตัวลาทุกท่านไปเอาลูกก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี